สี่ เทคนิคเบรกอย่างไรให้ปลอดภัย อุ่นใจในการขับขี่ มีเทคนิคอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง คำนึงถึงน้ำหนักรถบรรทุก และเว้นระยะห่างจากคันหน้าให้เพียงพอ เพราะระยะเบรกนะคะ จะเปลี่ยนแปลงตามความเร็วรถและสภาพถนนค่ะ สอง หลีกเลี่ยงการเหยียบเบรกแบบกระทันหันและรุนแรง เพราะอาจจะทำให้รถนะคะ เสียการควบคุมและทำให้ผ้าเบรกนะคะ เสื่อมสภาพเร็วอีกด้วยค่ะ สาม การเหยียบและปล่อยเบรกบ่อยๆ โดยไม่จำเป็นนะคะ จะลดแรงดันลมของรถ และจะส่งผลให้ประสิทธิภาพของระบบเบรกลดลงด้วยค่ะ และ สี่ ในกรณีทางลาดชันนะคะ ควรเลือกใช้เกียร์ให้เหมาะสม ควบคู่กับการใช้เบรกเท้า เบรกเครื่องยนต์ และเบรกต่างๆด้วยค่ะ และนี่คือ สี่ เทคนิคที่ช่วยให้คุณขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ด้วยความห่วงใย ฮีโน่มิตซุยพร้อมลุยไปกับคุณค่ะ